สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับ พา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับเดินทางมาหาพระบวชใหม่ นะครับท่านผู้ชม เอ่อพามารับชมหลักร้อยหลักสิบ หลักหน่วยนะครับมี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องถามกันเข้ามาหลาย นะครับผม สาธุบุญนะครับกับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นได้ซอยพระอาจารย์กับหลวงพี่นี่แหละครับผม เพิ่นจองนะครับผมกำแพงวัดนะพี่น้องเนาะอันนี้พระอาจารย์กับหลวงพี่ นะครับเพิ่นก็ได้สร้างกำแพงสาธุบุญกับ เอฟ ซี ที่ได้ร่วมทำบุญมานะครับกับเพิ่นมีจองนะครับอ่า อ่ากำแพงนะพี่น้องเนาะพระอาจารย์นะครับช่างเพิ่นเฮ็ดแล้วท่าสีแล้วก็จะลงซื้อให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้กะเพิ่นจองมาซีล็อกนะครับสาธุบุญนำ
โอ้สาธุบุญนำเด้อเอฟซี
ครับหลวงพี่
เด้อ แต่ ได้ปัจจัยมาอีกก็สิได้เทต่อไปอีกนะ
เทไอ กอย่าไปอีกไหมครับผม
แม่นบ่ได้แม่นอยู่แต่เทนี้ได้ก็พุ่นแล้ว
อ่ะ ครับมื้อนี้ก็ได้นำ
รอบนะ
นำมาให้อ่าพระอาจารย์กับหลวงพี่แล้วสาธุบุญ นะครับถ้าสีแล้วถ้าสีหยังเพิ่นยังจะให้สร้างนะพี่น้องเนาะ อ่ะเขียนชื่อใส่กำแพงให้เด้อสำหรับผู้ที่ทำบุญมากพี่น้อง
แม่น อืมแล้วสิเขียนให้อยู่ดอกรายชื่อนั่น
นะครับ <laughs> เอาครับหลวงพี่
อืมให้ติดบ่อนร่วม
ครับ
สร้าง
เออ
บ่ขึ้นไปถ่ายทางผู้นำก่อนเทื่อนี้
เอออยู่ทั้งนาก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
ข้างหน้าก็มี
ช่วงทั้งนาติดถนนก็มีพี่น้อง นะครับแต่ว่าเอาท้ายใกล้ๆนี่แหละ <laughs> ด้านนาด้านนาทั้งผุนก็มีพี่น้องกำแพงที่ อ่า
ข้างใช่ข้างข้าง
อ่าที่พระอาจารย์กับเอหลวงพี่นะครับด้านนากก็เป็นกำแพงคือกันอันนี้ด้านทั้งหลัง นะครับท่านผู้ชมสาธุบุญนำ นะครับ ก็ได้เฮ็ดได้สร้างเนาะ
เออได้เห็นได้สร้างนี่นะบ่ไปใส่ดอก
ครับผม อ่า กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพี่
อ่าสาธุบุญ
อ่าท่านผู้ชมนะครับผม
ซีกันเลย
เอฟ ซีนะครับ
มาร่วม
ผู้พื้นที่ได้ร่วมนะครับ อ่านี่ด้วยครับอ่าจองนะครับ กำแพงวัดพี่น้องนะครับ อ่าซีล็อกซีท่าน นะครับผม เอานะครับท่านผู้ชมก็จะได้มอบ
อ่าสาธุบุญเด้อรายชื่อก็สิได้อยู่ในกำแพงวัดนี่แหละ
ไล่ซื้อให้หลวงพี่และกับปัจจัย ครับเนี่ยครับ ปัจจัยถวายเอาสาธุ
อ่าสาธุเด้อ
เอาหลวงพี่ให้พรเพิ่นน้ำนะครับผม รับพรยกมือสาธุรับพรน้ำกัน นะครับผม
สัพพิติโยวิวันชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
สา ธุ ครับบ่าวเฒ่าก็ไปคุยกับพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์ว่ารอนะครับรอช้างเพิ่นท่าสีแล้วนะครับก็จังจะได้เขียนซื้อใส่ให้ได้อพี่น้องเด้อสาธุบุญกับอ่าที่ได้ซอยทำบุญมานะครับกำแพงวัดล็อกละ สองพัน พี่น้อง <laughs> เอางวดที่ผ่านมานะครับ หลักร้อยนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยของหลวงอของพระบวชใหม่นะครับ
บ่เข้าแล้ว
มาหลักหน่วยอยู่ครับผม
<laughs>
อ่าหลักหน่วยหนึ่งนะครับผม เขาหลักหน่วยท่านผู้ชมนะครับงวดที่ผ่านมานะครับแล้วก็ชุดล่างนะครับวิ่งล่างวิ่งล่างกับมาหกอยู่นะครับท่านผู้ชมอ่า เอฟ ซี แฟนครับกระถามมากคือเก่าครับ
อ๋อ
หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ก็เอาสูตรใหม่มาเพิ่มอยู่
เอาสูตรไหมมาเพิ่ม
มาเพิ่ม เพิ่มเพิ่มเข้าไปนำนี่ล่ะมันไปเบิ่งอีกก่อน
ครับผม ครับ
ให้ เอฟ ซี เบิ่งไว้ซะก่อนก็ได้
ครับ
อันนี้คำชอบก็จัดไป
อ่ากันบ่มักกระเบิ้งไว้ก่อน
<laughs> คำบ่ชอบแม่น
อ่าท่านผู้ชมนะครับผม
มันเข้าก่อนยัง
อ่า
นั่นดอก
แต่ว่าหลักหน่วยกับแม่นอยู่นะครับเนาะ
ได้อยู่ดอกมันหนักหน่อยหลักสิบหลักหน่วยอยู่มาเทื่อละตัว
<laughs> บ่มานำกันบ่ครับผม
บ่มานำกันเลย
เอางวดนี้แหละท่านผู้ชมนะครับชุดต่องวดนะครับหลวงพี่ก็ให้ไว้แล้วได้อพี่น้องได้อเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะให้เบิ่งอีกรอบ เพื่อได้ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชมเอามาเบิ่งน้ำกันท่านผู้ชม
อ่า
เอานี่ครับ อันนี้นะครับผมเอาท่านผู้ชมนะครับ หลักร้อยนะครับอ่าหลักร้อยศูนย์กับเก้าป่ะครับหลวงพี่
แม่นศูนย์กับเก้ามัน
เอาให้ให้หลวงพี่บอก เอฟ ซี นะครับหลักสิบตัวใดครับผม
หลักสิบมันก็มีสองศูนย์เก้า
ครับ
หลักหน่วยมีห้าเจ็ดสาม
ครับ อืม
จับคู่กับหลักสองมันก็มีห้าสองห้าสองเจ็ดสองสาม
ครับ
ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์สามคำศูนย์
ครับ ครับ อืม
เก้ามีเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าสาม
โอ้
นี่ล่ะ
ท่านผู้ชมนี่แหละอาจารย์ <laughs>
<laughs>
เด่นหลักได้แล้วครับผม
อืม
เออ
เห็นบ่
กระตรงกับชุดที่หลวงพี่ให้นะครับท่านผู้ชมนี่ชุดที่หลวงพี่ให้ต่องวดนะครับ
แน่น
ตรงกันที่ศูนย์ห้านะครับ
มันหักนู้เก้าสามไปขึ้นบุญแล้วบัด
ครับ
มันปิ่นอะไร
เก้าสามนะครับเก้าสามก็ตรงนะครับศูนย์ห้านี่ตรงตัวที่อ่า
แม่น ตรงแล้วมาขึ้นบุญ
หลวงพี่ให้ตองวดท่านผู้ชม
อืมตรงโย่ตัวนี้
เอาแต่ว่าหลักหน่วยบ่มีสองมีให้เก้าศูนย์สอง
มีสองแม่นกับบ่ต้องเอาตัวหานั่นก็เลย
อืม อ่าถ้าบ่ตรงมันมาครับผม
แต่มันมันเป็นสูตรของของมันอยู่นะ
ครับอันนี้มันเป็นสูตรหลักร้อย
สูตรของมันแบบตัวนี้ก็เป็นสูตรนึงอันนี้ก็สูตรนึงไปนะบ่แม่นสิได้มารวมกันโลดนะ
ครับ ครับผม
มันเป็นคนละสูตรอยู่
อืม
แล้วแต่ เอฟ ซี สิเลือกเอา
ครับ
แล้วก็เบิ่งไปซะก่อนว่ามันเอาสูตรใหม่เข้ามานำอยู่
ครับ อ่า อันนี้เป็นชุดที่ หลวงพี่ให้ตองวดด้วยพี่น้องเด้อนะครับ
แม่น
หลักร้อยเก้าศูนย์กับเก้านะครับ อ่าวิ่งวิ่งศูนย์นะครับ เด่นที่ศูนย์ถ้าเด่นคือเด่นหลักศูนย์เนี่ยมาครับผม
แม่น
ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์สาม นะครับ
แต่แล้วแต่ เอฟ ซี ที่ชอบลักใดอันคือกันนั่นแหละ
ครับ อืม
ก็ว่ามี
หลักร้อยศูนย์กับเก้าหลักสิบสองศูนย์เก้าหลักหน่วยห้าเจ็ดสามนะครับท่านผู้ชมถ่ายจับตามชุดนี่อันนี้บนอย่างเดียวด้วยพี่น้องเด้อ
บน
บนอย่างเดียวนะครับสองห้าสองเจ็ดสองสาม
แต่มั่นใจอยู่คือหาอยู่หลักหน่วย
ครับศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์สาม
ที่เอาใส่กับหยังก็ได้นี่
ครับ
ห้าอยู่หลักหน่วย
เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าสาม
ค่ะ
นะครับผม
หาอยู่หลักหน่วยกับเก้าหาเท่าแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
พยายามหาอยู่หลักหน่วยหากเก้าไว้ก็ดี
ค่ะ
ครับ
มันเคยพลาดอยู่มันเคยไป
อืม เอานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเบาเท่าจะเขียนให้นะครับพี่น้อง ถ้าเด่นนี่เด่นหลักศูนย์มาครับหลวงพี่
มันก็สิศูนย์นี่แหละนี่ศูนย์กับเก้านี่แหละนี่
ครับผมอืม
หามันบ่มาหลักร้อยหลักอันนั้นมันก็สิไปหลักสิบหลักหน่วยนี่
ค่ะ
ครับ อืม สิบหกสิงหา นะครับ แต่ว่าเก้าสามเนี่ย หลวงพี่นี่ ให้ล่างได้พี่น้อง
ให้ล่างนำแต่มันมันมาเห็ดแบบมันได้บุญมาบุญนำนะมัน
นะครับผม ครับ อืม
ตรงกันกับชุดล่างนะคะ
แม่น
ครับ
นี่แหละมันคือมาตรงกันนะนี่
อืม ครับผม
แต่มันมารักมันได้อยู่มันรักเก้านะ
ศูนย์สามสามศูนย์ก็ตรงกัน
นี่แหละ
นะคะ ตรงกันกับเลขล่าง
หลักร้อยศูนย์กับเก้า
มันตรงกันนี่มันสูตรมาบวกกันหลายสูตรเบิ่งมันเบิ่งไป
ครับ อืม สิบบนมีสอง มีศูนย์ มีเก้าเอ้าชนกันหลักร้อยพร้อมตัวนี้ครับผม
แม่น
ครับ
มันซนไปแนวนี้มันจักสิเอาตัวใดเป็นหลักร้อยนี่นะ
หลักหน่วยบน
อันมันเป็นไปได้ที่จะมานำกันอีก
ห้าเจ็ดสาม
ย่ามันมานำกันอีก
หลักหน่วยงวดที่แล้วนี่แม่นได้พี่น้องเด้อหลักหน่วยนี่นะครับหลักหน่วยมาหนึ่ง นะครับงวดที่แล้วนี่หลักหน่วยมาหนึ่งหน่วยมีสองมีห้ามีหนึ่งนะครับมาสี่หนึ่งหลักสิบบ่เข่า นะครับท่านผู้ชม สองห้าหลักสองสองห้า สองเจ็ด สองสาม นะครับ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม เก้าห้าเก้าเจ็ด
งาม
เก้าสาม ถ้าเน้นเน้นลักเน้นลักใดครับ หลวงพี่
นิ่นมันก็ยังบ่จักแนวนิ่นดอกเดียวนี่นะ
ครับ
บ่จักบ่ทันได้นิ่นดอก
แต่ว่าชุดนี้ขึ้นเน้นให้อะไรได้ครับชุดที่ให้ตองวดเนี่ย
แม่น
อ่าชุดนี้พี่น้อง
อืมเบิ่งเอาตามที่วงไว้นั่นแหละ
ครับ ครับผม
แต่ก็คือเผาจัดหนักล่ะบ่
จะบ่เน้นหลักศูนย์บ่ครับเพราะว่าอันนี้ให้วิ่งศูนย์บนนี่ครับเด่นที่ศูนย์จะบ่ได้เน้นหลักศูนย์นี่บ่ครับหลวงพี่
อ้าวนิ่นหลักศูนย์ก็นิ่นจ้ะ
อืม
พอมันมาอยู่แล้วนี่ศูนย์ห้านี่
ครับเพราะว่าให้เด่นศูนย์มาครับผม
ก็ต้องเอาตัวนี้คือเก่าแล้ว
อืม อืม
คำมาตรงสูตรนี้เนาะ
ครับเอาถ้าถ้านั้นคือหลักศูนย์
แน่น
นะครับผู้ใดมักหลักเก้ากับหลักเก้า
แม่น
ผู้ใดมักหลักสองกับหลักสอง
แม่นมันเป็นลักเป็นลักอยู่เลย
แต่ว่า ศูนย์สองในชุดนี้บ่มีได้อพี่น้องเด้อ
บ่มี
นะผู้ใดบ่มักอ่าหลวงพี่ว่าตัดออกไปก็ได้เอาเก้าศูนย์ห้า
มันบ่อยู่เลย นี่ล่ะ
เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์สาม
แม่น
นะครับผมเออ นะวิ่งล่างยังสามตัวเก่ามาครับผม
แม่นสามตัวเก่าบ่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน บ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยน แต่หาจักมันสิมาลักสิบหรือลักหน่วยแค่นั้น
สามศูนย์ ท่านเน้นให้เห็นบ่ครับว่าคู่ใด
แม่น <laughs> มันบ่จักแนวนี้นะเมื่อกี้บ่เห็นบอกว่าลักสิบได้หกนะ
<laughs> อ่า
ก็สิให้หกเจ็ดนะ
อ่างวดที่แล้ว
พอด้านเพิ่นมาลักหน่วย
งวดที่แล้วนี่ล่างนี่ท่านผู้ชมชุดล่าง ชุดล่างนี่เด่นหกเห็นไหมครับ เด่นหก นะครับ หกมาแต่ว่าหกมาหลักหน่วย
แม่น
งวดนี้สามถามาคือมาหลักหน่วย
จักมันบ่แน่นอนแต่เก้าแต่ก็เป็นเป็นมาแต่เก้าแล้วมันสิเป็นหลักสิบเลย
บ่แน่นอน ครับผม
บัดนี้มันมากลับพลิกไง
อืม
แต่ว่าสูตรเดียวกันแต่มันมันพลิกเป็นหลักหน่วย
ครับ
ก็สิว่ามันมันยากอยู่หลักอ่างล่างนะ
แต่ว่าถ้าผู้ใดมักคู่เดียวกันนี่เล่นไหมครับ
แม่น
เก้าศูนย์ห้า
แม่น
เอาคันคันว่าศูนย์สองมามากกับเก้าศูนย์สามก็ได้ไหมครับผม
แม่น
อ่าท่านผู้ชม
เพราะว่ามันมันมามันขึ้นมันลงด้วยตัวเองของมันแหละเนี่ย
อ่า ครับ
สูตรนะ
หาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องได้เอานี่เบ้าเท่าเขียนให้ตัวใหญ่ๆชัดๆพี่น้อง
แล้วแต่สิมัก
นะครับพระบทใหม่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะพี่น้องเด้อ นะครับหลักร้อยศูนย์กับเก้าหลักสิบบนสองศูนย์เก้าหน่วยบนห้าเจ็ดสามก็จะได้เก้าคู่บนตรงๆพี่น้อง นะครับศูนย์ห้าก็ตรงกันกับที่หลวงพี่ให้ไว้
อืมพอมาบนคือมาตรง
นะครับ ชุดล่างกะสามศูนย์ห้าสามเก้าสามพี่น้องไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องเด้อ นะครับเอาแคปหน้าจอ
คือ บ่ต้องกลับตัวเลย
ไม่ต้องกลับตัว
ตัวนี้
นะครับผม
พอมันมามันคือมาตรง
อันนี้ นี่ก็เป็นสูตรนะครับสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับก็ตรงกันที่ศูนย์หาอยู่พี่น้อง ตัวเด่นนะผู้ใดมักหลักสองกับสองห้าสองเจ็ดสองสามหลักเก้าเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าสาม
เอานั่นนี่ละหลักร้อยก็ดิไปใส่มักเก้าไปเลยสิมักศูนย์ไปจับใส่เอา
<laughs> หลักร้อย ครับ เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม กราบขอบบุญขอบคุณอ่าหลวงพี่นะพี่น้องเนาะ เอาให้โชคให้มันนะครับพอกันคลิปหน้าพี่น้องนะครับผม สาธุครับ
สาธุค่ะ ขอได้โชคกับหลวงพี่เด้อค่ะ
อ้าว
ครับผม
โชคดีทุกคน
คร
ค่ะ
เอฟซีก็ได้
ับผม
สาธุค่ะ